มื้อนี้ก็สิมาแนะนำวิธีดีๆ ในการปลูกเสาวรส ให้มันได้หมากภายใน 3 เดือน อันดับแรกก็คือเฮ็ดโครงสร้างต่ำๆ พอดีแต่ยื้อถึง ประมาณ 2 เมตร หรือเมตร 50 แล้วก็เดือนแรกบังคับให้มันขึ้นเครือเป็นจุดเป็นจุด เดือนที่ 2 ตัดแต่งแหนงกิ่งที่เฮาบ่ต้องการที่มันหกโพด พอหมดเดือนที่ 2 ปุ๊บ มันก็สิเริ่มใส่ดอก แต่ต้องพยายามเก็บยอดที่มันป่งตลอด เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าใบมันหลาย ดอกมันสิบ่ติด ขอบคุณครับ